เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ที่ดีแล้วแย่ ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า ปิ๊กวันเก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน ทางไลน์หรือว่าทางข้อความ ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้เข้ามาทักทายได้เข้ามานั่งพูดคุย เข้ามานั่งพบปะนะครับ แล้วก็เข้ามาสนทนา กันทางช่อง YouTube นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับทุกๆท่านนะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะผม Nakarin มีดหมอก็ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับเมื่อทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่านะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้จัดทำเอาไว้นะครับหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ก็ที่สำคัญนั้นก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะเวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปนี่ก็จะได้เด้งไปหาท่าน ที่สำคัญนั้นจะทำให้ท่านนั้นก็คือได้ ติดตามนะครับนะคลิปวิดีโอของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนี้ก็ อย่างต่อเนื่องนะครับนะ ก็มีตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับไปหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและก็หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ อยากให้ได้รับชมนะครับความหลากหลายของ มีดของครูบาอาจารย์นะครับนะ ของเราถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเป็นที่ทราบกันนะครับในเรื่องของ พุทธคุณนะครับในเรื่องของ อานุภาพของ มีดหมอของท่านนะครับนะ การหลักๆเลยในเรื่องของ มีดหมอของท่านนั้นนะครับก็ท่านได้สร้างเอาไว้ เพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะครับลูกศิษย์หรือว่าศิษยานุศิษย์นั่นแหละนะ เอาไว้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าทำการป้องกันตัวนะ ป้องกันไม่ให้ใครมาคิดร้ายกระทำย่ำยีนะครับอะไรต่างๆที่สำคัญก็ จะเป็นในเรื่องของพวกแก้นะครับพวกคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะ หรือจะเป็นพวก เขี้ยวงานะครับเขี้ยวงานะสัตว์มีพิษต่างๆก็ สามารถที่จะ แก้นะครับและก็ป้องกันได้นะที่สำคัญนั้น มีดเทพสัตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นสามารถที่จะไปล้างอาถรรพ์ต่างๆได้นะ จากตัวผมเองเนี่ยก็นะครับ เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะครับนะคนใกล้ตัวอะไรต่างๆก็ได้เจอได้เจอนะ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งเหล่านี้มาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งลี้ลับบนโลกใบนี้ยังมีอยู่จริงนะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย หากใครที่ยังไม่ได้เชื่อไม่ยังไม่ได้โดนกับตัวเองก็อย่าเพิ่งไปลบหลู่นะ ก็ต้องเรียนท่านตรงๆว่าสิ่งลี้ลับบนโลกใบนี้ยังมีอยู่จริงนะครับนะ เพราะฉะนั้นเครื่องราง ของหลวงพ่อเดิมต้องถือว่าเป็น สุดยอดนะครับเป็นสุดยอดของเครื่องรางของขลังนะ ในเรื่องของอานุภาพต่างๆนี้ก็ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะ โทรนะครับนะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะ เพราะบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะไปลงนะครับในเรื่องของ อวดโอ้โฆษณาอะไรในในในคลิปต่างๆพวกนี้ได้นะเพียงแต่ว่าท่านมี ข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะ ก็โทรเข้ามานะครับนะพูดคุยแล้วก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมอย่างที่ผมได้เรียนไว้ ข้างต้นนะครับนะก็คือเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาพูดคุยเข้ามาสนทนากันแบบยาวๆได้นะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับอยากจะชมมีดนะครับแต่ละเล่มนะ ที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับนะท่านอยากจะชมภาพนิ่งที่เป็นเต็มใบเต็มฝักเต็มด้ามนะ ผมก็จะถ่ายไว้ทุกเล่มนะครับนะถ่ายไว้ทุกเล่มนะเพียงแต่ว่าท่านแอดไลน์ผมเข้ามานะพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Big หนึ่งเก้าเก้า แค่นี้เองนะครับก็ สามารถที่จะ ขอชมนะครับนะภาพทางไลน์ผมก็จะส่งไปให้ท่านได้ชมนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสนะครับได้นำเอานะครับเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ ก็จะเป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นองค์ของ หลวงพ่อท่านนะครับหลวงพ่อท่านแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับเป็นมีดปากกาด้ามงาฝักงานะ มีความยาวอยู่ที่ สี่ห้านิ้วนะประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับนะทั้งสองด้าม บางท่านพอพูดถึงมีดปากกาเนี่ยก็มักจะ คิดว่ามีเฉพาะปากกาด้ามงาฝักงานะครับนะ ผมพยายามจะเอามาให้ท่านได้ชมนะครับความหลากหลายนะอันนี้คือเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะปากกายุคต้นส่วนตัวนี้เป็นปากกายุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็จะมาวางให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ชมไปด้วยนะครับแต่ ที่นะครับอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะครับที่วางนะครับที่ผมวางมีด ปากกาด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นอีกเล่มหนึ่งอันนี้จะเป็น ผ้ารอยเท้านะครับนะผ้ารอยเท้าเป็น ผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะก็เป็นผ้ารอยเท้าที่ท่านได้สร้างไว้ตั้งแต่ ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะ อ่านะครับในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะ อ่าก็จะเห็นได้นะครับนะตรงนี้นะ อ่านะครับก็ที่สำคัญก็ได้สร้างไว้ปีที่ปีประมาณปีสอง อ่าปีสองสี่แปดสี่นะครับปีสองสี่แปดสี่ประมาณนี้นะอ่า <coughs> นะครับ <coughs> นะครับก็ขออภัยนะครับวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะแพ้อากาศนะครับนะท่านจะสังเกตที่เสียงผมก็เป็นเสียงที่ไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับนะเสียงหายไป นะไม่ค่อยชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยัง อดที่จะต้องมานั่งพูดคุยอดที่จะต้องมานั่ง ทักทายนะครับนะ แฟนคลับทุกๆท่านอยู่ดีนะครับนะถึงจะเสียงไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่แต่ใจมันเกินร้อยนะ ก็อยากจะมาพบปะนะครับนะเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับนะ หรือน้องๆนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านว่ากันง่ายๆนะครับนะ อ่าก็ต้องกราบขออภัยนะครับบางทีเสียงอาจจะ ไม่ค่อยจะ ชัดสักเท่าไหร่นะ ก็ เขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นเขาเรียกยังไงนะครับปลายฝนต้นหนาวนะ ฝนก็จะไปนะครับนะอากาศหนาวก็จะมาประมาณนี้นะครับก็เกิดการเขาเรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะจะทำให้คนนั้น แพ้อากาศได้ง่ายนะครับนะ ในช่วงที่อากาศแปรปรวนนะ ปลายฝนต้นหนาวอย่างที่เขาบอกนะครับนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็เป็นเรื่อง ธรรมดาอยู่แล้วนะก็คือตามพุทธองค์ท่านได้ตรัสเอาไว้นะครับนะ มีเกิดแล้วก็มีแก่แล้วก็มีเจ็บแล้วก็มีตายนะประมาณนี้นะครับนะ เอาละก็ก็ไม่อยากที่จะไปเกินนานนะครับแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปสิบ สิบนาทีนะ ก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอเนี่ยนะครับผมเองก็จะไม่ใช้เวลามากนะ ไม่ใช้เวลามากนะครับนะพูดถึง มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปถือว่าเป็นสุดยอดนะครับนะเครื่องรางของขลังที่ เป็นที่นิยมของผู้คนนะ มากมายเลยทีเดียวนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องการพุทธคุณอะไรต่างๆพวกนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปไว้นะครับนะก็มีไว้เพื่อที่จะป้องกัน กับคนที่จะมาคิดร้ายหรือคิดกระทำย่ำยีนะ เรานะที่สำคัญนั้นจะเป็นพวกคุณไสยมนต์ดำนะครับนะพูดผีปีศาจเขี้ยวงาสัตว์มีพิษอะไรต่างๆพวกนี้ก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือสามารถที่จะล้างอาถรรพ์นะ ต่างๆได้นะครับนะนั่นแหละครับผมเกริ่นเพียงทีนี้หากท่านฟังแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็ อาจสามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับได้ทุกๆวันนะครับผมเปิดสายทุกๆวันนะครับนะเอาล่ะนะครับวันนี้ก็ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดปากกานะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ดูเป็นมีดบ้านๆนะครับนะเป็นมีดที่ ผมได้มาจากบ้านๆเลยนะครับนะแต่ก็เป็นมีดที่หาได้ยากมากเลยนะครับเป็นมีดชั้นครูนะมีดเล่มนี้นะ ถ้าคนมองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลจริงๆเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคต้นๆยุคนั้นท่านก็ได้สร้างร่วมกับหลวงพ่อลุ่งไว้อยู่หลายรุ่นเช่นเดียวกันแต่ก็ถือว่าสร้างน้อยที่สุดนะนะ ก็วันนี้จะมาให้ท่านได้ชมนะครับนะเกี่ยวกับมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะ ถือว่าเป็นมีดที่หาได้ยากมีน้อยถ้าเป็นมีดแบบนี้นะ มีความยาวเฉพาะใบนะครับอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะครับ ประมาณ สองจุดห้า สองจุดห้า นะครับแต่รวมด้ามฝักนี้ก็อยู่ที่ประมาณนะครับเก้านิ้วอ่าอยู่ที่ห้า ห้านิ้วห้านิ้วห้านิ้วนะ อ่าก็ผมก็จะพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะ อ่านะครับนะร่างกายยังไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่แต่ใจเกินร้อยนะครับก็อยากจะมาพบปะอยากจะมาพูดคุยกันกับท่านผู้ฟังหรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านนะครับนะ อ่านะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับนะก่อนที่จะไปชมในส่วนของภายในนะ เราก็มาพิจารณาในส่วนขององค์ประกอบนะครับก็คือภายนอก ในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักที่ท่านเห็นอยู่สองก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ และสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะ เป็นในส่วนของใบนี่นะครับนะนี่ก็ พูดถึงใบนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก็จะซูมให้ท่านได้เห็นแบบชัดๆเลยนะให้เห็นชัดๆเลยนะครับนะ พูดถึงไม้ก็ เก่าก็จนไม่รู้เรียกว่าจะเก่ายังไงนะครับนะเก่ามากๆเลยนะครับนะเป็น ฝักไม้นะครับนะ รัดด้วยแหมเป็นเชือกนี่นะครับนะมีดยุคต้นมีดยุคก่อนๆยุคโบราณก็มักจะทำกันอย่างนี้นะ เป็นเชือกนะครับรัดไว้นะครับที่สำคัญนั้นตรงใบมีดก็จะเป็น เสมาใบโพครึ่งใบนะอันนี้เป็นใบโพนะครับนะท่านต้องนี่เป็นมีดในยุคนั้นท่านสร้างขึ้นมา ที่สำคัญนะครับสันมีดนี่ก็จะทำเป็นหยักเอาไว้สามหยักนี่แหละครับคนดูผิวเผิน ก็คิดว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลจริงๆไม่ใช่นะครับมีดเล่มนี้นั้น เป็นมีดอีก เขาเรียกว่า ยุคหนึ่งของหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างนะครับร่วมกับหลวงพ่อลุ่งนะก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งนี่ท่านก็จะเป็น ญาติกันนะครับต้องเราต้องบอกว่าเป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกันนะ เป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกันนะครับ <coughs> ก็ ที่สำคัญนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็น หลวงพ่อเดิมนี่ท่านเป็นนักสร้างนะนักพัฒนานะการ ชอบเป็นประธานสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะ หรือแม้กระทั่งโรงเรียนนะครับเด็กโรง เรียนนะ ตามวัดต่างๆสมัยนั้นก็ ที่ วัดก็คือโรงเรียนนะครับนะคนสมัยก่อนจะได้เรียนหนังสือก็ได้เรียนจากวัดนะที่เขาชอบพูดว่าโรงเรียนวัดโรงเรียนวัดนะครับนั่นก็คือ วัดสร้างเองสมัยก่อนนะก็คือเป็นศาลาการประเรียน ศาลาที่พระเนรเรียนธรรมะนั่นแหละนะครับเขาเรียกศาลาการประเรียนนะ สมัยก่อนผมก็เป็น สมณเณรนะครับผมก็เป็นสมณเณรนะพอจบป สี่ ผมก็ได้มีโอกาสไปบวชนะเป็นสมณเณรนะ เวลาบวชไปนะครับนะตอนเข้าพรรษาสามเดือนนี่ก็ ทางวัดนะครับท่านก็จะมีการสอน เขาเรียกว่าปริญญาธรรมนะครับเขาเรียกว่าธรรมนักธรรมชั้นตรีนะอ่าก็คือสอนนักธรรมชั้นตรีให้นะครับพอออกพรรษา อ่าก็จะส่งพระและก็ส่งสามเณรไปสอบนะ อ่าไปสอบถ้าสอบได้ก็จะเลื่อน ชั้นเป็น อ่าเขาเรียกว่านักธรรมชั้นตรีนะครับนะนี่ก็ผมก็ได้เรียนนะครับนะผมก็ได้เรียนนะ ในช่วงเข้าพรรษาสามเดือนก็ไม่ได้ว่างสักวันนะ ก็นั่นแหละครับเขาเรียกว่าวัดนี่คือโรงเรียนชั้นดีนะ สมัยก่อนเวลาจบป สี่นี่คนก็จะไปต่อมศหนึ่งที่อำเภอนะครับผมเองก็เห็นลูกป้าลูกลุงไปเรียน ก็อยากไปกับเพื่อนนั่นแหละนะครับนะแต่ก็ไม่ได้นึกถึงว่าการไปเรียนอย่างนั้นน่ะมันมีค่าใช้จ่ายนะ แต่คนที่จะรู้ดีว่าคนที่จะส่งเราไปต่อได้ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับนะคือคุณพ่อคุณแม่เลยนะ อ่าแล้วก็ พอจบเสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็คิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับว่าเราคงได้เรียนแน่แต่ท่านก็ชอบพูดอยู่ว่าได้เรียนต่อแน่ได้เรียนต่อแน่แต่ก็ไม่บอกว่าไปเรียนต่อที่ไหนนะ อพอจบป สี่ มาก็ส่งเข้าไปวัดเลยนะครับนะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยหลวงพ่อไปติดต่อ อ่าเป็นพระครูพระครูนั้นก็คือเป็นคุณอาของผมเองนะครับเป็นน้องชายพ่อนะเป็นน้องชายพ่อนะ อ่าพอจบป สี่ ท่านเขาลูกป้าลูกลุงเขาไปรายงานตัวไปเรียนต่อที่อำเภอส่วนผมก็ไปเรียนต่อที่วัด อ่านี่นะ อ่าไปถึงก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับนะพา พระครูพาไปโกนหัวนะครับแล้วก็เข้าโบสถ์แห่ นะนั่นแหละครับมีโอกาสได้เรียนเหมือนกันนะแต่เป้าหมายผมเชื่อเหลือเกินว่าเป้าหมายของคุณพ่อนี่ก็ชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ท่านก็หาทางที่จะต้องให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนนะ แต่จำได้คำหนึ่งนะครับว่าผมไปเรียนตรงนั้นเนี่ยผมจะไปรู้จักใครพ่อแล้ววัดก็ไม่ใช่วัดบ้านเรานะครับนะเป็นวัดที่อื่นพ่อก็บอกว่า เพื่อนมีทั่วไปลูกที่สำคัญเพื่อนอยู่ข้างหน้าจะดีกว่าเพื่อนอยู่ข้างหลังอ่าไปนู่นเลยนะครับนะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเลยนะ อ่าพอเราไปก็รู้สึกได้เพื่อนใหม่ๆที่สำคัญก็ได้สิ่งใหม่ๆนะครับนะ พ่อก็บอกว่าเรียนวัดนี่ก็มีคุณภาพดีกว่าการไปเรียนอำเภอด้วยซ้ำไปอ่าอันนี้ก็เรื่องจริงอีกนะ อ่านะครับในจะรู้ในเรื่องของวินัยนะเข้มข้นในเรื่องของ วินัยก็คือมากขึ้นนะก็หมายความว่าต้องเราเราต้องยอมปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับนะ ในสิ่งใหม่ๆนะมันอาจจะ เคยอิสระเป็นเหมือนกับฆราวาสมันก็อาจจะไม่ได้อิสระอะไรมากนะ อ่านี่แหละครับก็เรียนอย่างนี้นะครับเอาโอเคนะครับก็ขออนุญาตจะวางฝักเอาไว้นะก็ใช้เวลามาตั้งเยอะนะครับนะ นี่หลักการในช่วงที่ผมพูดนะครับนะท่านก็ไม่ต้องไปสนใจมากในคำพูดของผมนะ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้ท่านนั้นก็คือโฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับโฟกัสไปที่ตัวมีดนะ อ่านี่นะครับโฟกัสไปที่ตัวมีดว่ามีดนั้นนะครับนะสิ่งที่จะบอกและก็จะสอนท่านได้ดีที่สุดนั้นก็คือ ตัวมีดนี่แหละนะครับคงไม่ใช่คนพูดนะส่วนคนพูดนั้นจะพูดให้ดี แค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะแต่ถ้าพูดดีแค่ไหนแต่ถ้ามีดไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ อ่าไม่มีประโยชน์อะไรอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะครับนะเราไม่ต้องการที่จะมาพูด เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นหรือว่าจะต้องมาโอดโอ้อวดนะครับนะหรือว่า อวดโอ้โฆษณาอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือจะไม่มีนะอันนี้ผมจะพูดบ้านๆนิดหนึ่งนะครับนะ อ่าก็อย่าไปมันมีอะไรหลุดไปพังไปก็อย่าไปถือสากันนะ อ่าถ้ามันเป็นคำพูดอะไรที่ผมพูดไปแล้วนะครับหลุดไปแล้วมันกระทบกระทั่ง ความรู้สึกดีๆของท่านก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะแต่ผมยืนยันว่าสิ่งที่จะบอกและก็จะชี้แนะท่านได้ดีที่สุดก็คือไม่ใช่ผมนะเป็นมีดนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ นะ เพราะฉะนั้นนะครับดูการเข้ามาศึกษานะครับเรียนรู้นะครับนะ ทางที่ดีนั้นก็ให้เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าฉลาดเลือกนะครับนะเลือกเก็บนะ เอาสิ่งดีๆมีประโยชน์ไปใช้งานนะ อ่านะครับนะแม้ทั้งคำพูดของผมเนี่ยมันคำไหนมันเป็นคำพูดที่เป็นขยะว่ากันง่ายนะครับไม่จำเป็นนะครับอย่าเก็บไปเด็ดขาดนะ ให้เลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานจึงมีคำกล่าวไว้ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะประมาณนี้เลยนะครับก็ เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ คนพูดไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับแต่ควรเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ นะที่สำคัญเขาบอกว่าคนที่ใช่นี่ก็มักจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็น นะส่วนคนที่ไม่ใช่ก็มองยังไงเท่าไหร่ก็ เห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับนะ ส่วนคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ เขามองมุมไหนตรงไหนก็จะเต็มไปด้วยดวงดาวพราวนภาอ่าประมาณนี้นะครับก็ อยากฝากท่านนะครับนะประมาณนี้นะครับนะก็นี่แหละครับเอามาให้ชมก็คือสั้นๆนะครับผมจะไม่ได้ทำวิดีโอเยอะนะ อ่าเพียงแต่ว่า ให้ท่านลองชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนี่แหละก่อนนะเมื่อชมแล้ว ท่านเห็นว่ามัน ติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ให้กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าแอดไลน์นะที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ก็ท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะ Big One เก้าเก้า นะครับเพียงแค่นี้ก็เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาสนทนากันนะ แบบทางไลน์นะครับหรือว่าทางข้อความเนี่ย ยาวๆได้เลยนะครับก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับนะเอาล่ะพอท่านดูในส่วนของใบเสร็จนะครับนะก็มาดูในส่วนของ กันนะครับ <coughs> นะ กันรัดเนี่ยนะครับก็ จะเป็นโลหะนะครับนะโลหะผสมเงินอ่อนๆนะ อ่านี่นะครับนะที่สำคัญก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่บรรจุมวลสารนะครับนะ เอาไว้นะครับ บรรจุมวลสารเอาไว้ตรงนี้นะครับ อ่าเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะจะเป็น มวลสารแผ่นตะกรุดอะไรต่างๆนะครับนะ อ่าก็จะมวลจุเอาไว้ในนี้ นะ อ่าเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้าง นะครับปิดด้วยข้าง อ่านี่ นะครับนะแต่ตรงนี้ก็จะปิดด้วยไม้อีกชั้นหนึ่งนะครับไม้ที่มาปิดก็จะเป็นไม้ไม้คูณนะ อ่านะครับเป็นไม้คูณ นะนี่นะครับนะก็ นะครับ อ่าแล้วก็จะรัดด้วยเชือกนะครับเชือกเชือกอีกอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าส่วนด้ามก็จะเป็นไม้คูณนะครับนะเรียกว่าเป็นไม้อย่างดีที่เป็นมงคลนะ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับนะเสียงผมไม่ค่อยออกนะครับ เสียงไม่เต็มร้อยนะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเมื่อชมแล้วนะครับก็ อาจจะลืมนะครับหากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญก็ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับนะ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ